คือติดใจสูตรนี้มากนะครับ หม่าล่าใส่นมสดนะครับ กินกับเนื้อเสือร้องไห้ฉ่ำๆเลยนะครับผม นี่คือหม่าล่าบังอิมนะครับ คือผมสั่งบ่อยมากนะครับ จะบอกว่าทำง่ายมากนะครับทุกคน ทำเหมือนเราต้มมาม่าเลยนะครับ ก็วันนี้ผมเตรียมผักนะครับ เตรียมเนื้อนะครับ
น่ากินมากนะครับ เนื้อเสือร้องไห้กับน้ำจิ้มงานะครับผม
ในเซตจะมีฟองเต้าหู้เล็ก ฟองเต้าหู้ใหญ่นะครับ จะมีสาหร่ายวากาเมะ จะมีเส้นหนึบ วุ้นเส้น แล้วก็แบบมีอีกหลายอันนะครับทุกคน อันนี้ผมสั่งเป็นชุดใหญ่นะครับ คือใครชอบกินหม่าล่าไม่ควรพลาดนะครับทุกคน คืออยากให้ทุกคนได้ลองสูตรนี้มากเลยนะครับ
นี่ โห นี่คือเนื้อเสือร้องไห้นะทุกคน กินกับหม่าล่าสูตรนมสดนะครับ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม สาหร่ายวากาเมะ นี่คือน้ำจิ้มงาที่เราสั่งมาเพิ่มนะครับ นี่เป็นถุงนี้นะครับทุกคน โอ้ เนื้อเสือร้องไห้กับน้ำจิ้มงานะครับผม